มาไขข้อข้องใจกันค่ะ ทำไมเราถึงมีอาการผวาตกจากที่สูงขณะนอนหลับ เคยกันไหมคะ นอนนอนอยู่กำลังจะเคลิ้มหลับกับฝันว่าตกวูบจากที่สูง จนสะดุ้งตื่นขึ้นมา อาการสะดุ้งที่เรียกว่าอาการผวาตกจากที่สูงขณะหลับ หรือ Hypnic Jerk เป็นอาการกระตุกของกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นเอง ขณะที่เรากำลังนอนหลับ มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่กำลังมีอาการเคลิ้มๆใกล้จะหลับ อาการนี้เป็นอาการที่เกิดขึ้นและพบได้บ่อยๆ ซึ่งสาเหตุของการเกิดอาการผวาตกจากที่สูงขณะหลับ อาจจะยังไม่พบเป็นที่ทราบแน่ชัด แต่ก็มีทฤษฎีบางอย่างที่คาดการณ์ว่า อาการนี้อาจจะมีสาเหตุมาจากปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะ การออกกำลังกายดึกเกินไป หรือออกในช่วงใกล้เวลาที่จะนอน จะทำให้กล้ามเนื้อถูกกระตุ้น ไม่ผ่อนคลาย และอาจทำให้เกิดอาการผวาตกจากที่สูงขณะหลับได้ สารกระตุ้น สารบางอย่างที่มีฤทธิ์กระตุ้นสมองและร่างกาย เช่น คาเฟอีน นิโคติน หรือยาบางชนิด อาจทำให้นอนหลับยาก นอนหลับไม่สนิท ความเครียดและความกังวลจะทำให้สมองตื่นตัวในช่วงเวลานอน และอาจทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้อกระตุกขณะหลับ นอนหลับไม่เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ อาจนำไปสู่อาการผวาตกจากที่สูงขณะหลับได้เช่นกัน การพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือนอนน้อยยังส่งผลให้เกิดโรคได้ด้วยค่ะ อย่างโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคซึมเศร้า และโรคนอนไม่หลับ เพราะคุณภาพการนอนหลับที่ดี เป็นหลักประกันพื้นฐานของการมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรง คนเราถึงต้องใช้เวลาหนึ่งในสามของชีวิตให้กับการนอนหลับ สำหรับผู้ที่นอนไม่หลับ หรือคุณภาพการนอนหลับไม่ดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อบำรุงพลังหยิน สงบจิตใจและอารมณ์ ปรับสารเคมีในสมอง เพื่อให้สมองผ่อนคลายและสมดุล ทั้งปรับวงจรการนอนหลับให้กลับสู่ภาวะปกติ บรรเทาอาการเครียด วิตกกังวล และซึมเศร้าอีกด้วยค่ะ คุณภาพการนอนหลับที่ดี เป็นหลักประกันพื้นฐานการมีสุขภาพที่ดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า